สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบฮะ ส่งงานเย็นหน่อยครับวันนี้ ส่งงาน มังกรนะครับเครื่อง เครื่องไดเรกนะครับฝาทองอยากได้เทอร์โบร้านจัดให้ครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเทอร์โบสามพันปากสี่สี่ขาว header ฝาปั๊มเทอร์โบ ฝาปั๊มเทอร์โบนะครับแล้วก็วัด boost หนึ่งตัวแล้วท่อหน้าเพลา อ่ะประมาณนี้อ่ะเบิ้ลหน่อย เดี๋ยวเราไปลองกัน ควันสวยๆครับควันสวยๆไม่ดำมากไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน มาให้เจ้าของรถขับเองเลยนะครับ เป็นไงลูกพี่เบาไหม
เบาครับ
ได้ได้ feel ไหมได้ใจไหม
<laughs> ได้ได้ครับ
ได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆครับ อ่ามาดูกันครับ อันนี้ก็เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับ ขาลากเองหน่อย เอ๊ เป็นไงครับเบาไหม
เบามาก
เบามาก
ครับ
อย่างนี้ก็โอเคเลยดิ
ครับ
ถูกใจเลยครับ
จะคล้ายใช้เรื่อยๆครับ
อ่าคลัตช์จะเลื่อนหน่อยนะครับเพราะว่าคลัตช์ใช้มานานแล้วนะครับ
ใช่ครับค่าเดิม
คลัตช์เดิมคลัตช์เดิมเดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนคลัตช์เอา อ่าโดยรวมแล้วอย่างนี้เลยนะ
ครับเฟี้ยว
เดี๋ยวเลยนะ
เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากครับ
โอเค โอเคครับส่งงานประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับวันเดียวจบนะครับแต่ครั้นี้จะติดงานอยู่เป็นสองวัน
ครับผม
โอเคนะครับสวัสดีครับ